มาดูกันค่ะ ว่าจัดกระเป๋ารอดอลูกไปเขาชนไก่ ฉบับอดีตแอร์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เก็บกระเป๋าไปเขาชนไก่ให้ลูกนะคะ ก็จะพับม้วนเป็นชิ้นๆแล้วรัดยางให้แบบนี้ค่ะ เวลาเขาแบบรีบๆอะเขาจะได้หยิบใช้ทันทีแบบไม่ต้องหานะคะ แล้วก็จะม้วนไว้แล้วก็มีกระเป๋าปิดให้เขาแบบนี้ ส่วนอย่างอื่นนะคะ นอกจากชุดชั้นในนะคะ แล้วก็ถุงเท้าแล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเครื่องอาบน้ำ เครื่องอาบน้ำของลูก ก็ อันเนี้ยที่โรงเรียนให้เอาไป <laughs> เป็นที่ทำความสะอาดรองเท้านะคะ เป็นขัดเงาอะค่ะ ขัดเงาให้รองเท้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้ารองเต็นท์ แล้วก็ถุง พลาสติกเอาไว้ใส่กางเกงเปียกหรือขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคลิปไว้สำหรับหนีบ มีช้อนนะคะ กล่องช้อนสเตนเลส แล้วก็ช้อนด้วยที่เป็นพลาสติกเผื่อเขาใช้กินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยา ก็อันนี้เป็นหมอนที่มีผ้าห่มอยู่ข้างใน อันนี้เป็นถุงรองเท้าค่ะ ก็อันนี้ถุงนอนนะคะ น้ำก็เอาไปให้เขาขวดหนึ่ง แล้วก็เอาเป็นแก้วกระดาษไปให้เผื่อเขาจะใช้แบบแปรงฟัน หรือว่าเขาจะอยากจะทำอะไรดื่มน้ำ หรือว่าไว้ใส่ของอะไรของเขานะคะ ก็ จริงๆก็ <laughs> ส่วนในนี้นะคะเป็นกระเป๋าน้อยให้เขา ก็จะมี หมอนรองคอเวลาเดินทางนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ พัดลมนะคะ ชาร์จไฟ นะคะ ก็อันนี้เป็นใส่หมวกเขา ที่ใส่ผ้าขนหนู เอาไว้ให้เขาแบบมันจะระบายอากาศได้ด้วย ให้เขาเวลาเขาร้อนหรือว่าเขาไม่ได้อาบน้ำเขาก็จะชุบน้ำเช็ดหน้าได้เช็ดตัวได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดดค่ะทุกคน อันนี้อยู่ในแบบ สิ่งที่ลิสต์รายการที่โรงเรียนให้เอาไปด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าตัวนี้เด็กๆผู้ชายจะชอบค่ะ เพราะว่าบางเบามากนะคะ แล้วก็ซึมไวทาปุ๊บก็ซึมเลย แล้วก็ สำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวเป็นสิวแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสี ไม่มีพาราเบนทั้งสิ้นนะคะ ก็อันนี้มันเป็น travel size เอาไว้ให้ลูกเดินทางไปนะคะ อันยี่ห้อนี้ดีมากนะคะทุกคน
ค่ะ ก็เตรียมของทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใส่ของลงเป้ให้ดูกันค่ะ กดติดตามไว้นะคะ